ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้ผมอยู่กับ Honda Scoopy i นะครับซึ่งนะครับมีอาการเวลาเราจอดขาตั้งข้างหรือว่าขาตั้งเดี่ยวนะครับ บางทีนะครับจะมีเสียงดังออกมาจากห้องสายพานนะครับแต่พอเราจอดรถตั้งตรงนะครับหรือว่าจอดรถขาตั้งกลางขาตั้งคู่นะครับเสียงก็จะเงียบไปนะครับหรือบางทีเราขับไปจอดติดไฟแดงนะครับเราขาซ้ายลงรถมันเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีเสียงดังออกมาจากห้องสายพานนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเสียงดังอย่างไรเดี๋ยวมีคลิปเสียงให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้รับงานเข้ามากลางคืนสักนิดนึงงานเร่งนะครับก็เลยถ่ายกลางคืนแล้วก็เผลอถ่ายเป็นแนวตั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเวลาที่ผมกดคันสตาร์ทลงเล็กน้อยนะครับเวลาผมกดคันสตาร์ทลงเล็กน้อยเสียงจะเงียบไปนะครับแต่พอผมปล่อยคันสตาร์ท ให้ดีดขึ้นไปจนสุดนะครับก็จะมีเสียงดังอย่างที่เพื่อนๆได้ยินได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ปัญหานี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพราะว่า รถบางคันนะครับถอดสวิตช์ขาตั้งข้างออกนะครับ เวลาเอาขาตั้งข้างลงรถเครื่องไม่ดับนะครับมันก็จะมีเสียงดังหรือเวลาเราจอดติดไฟแดงรถเอียงไปทางด้านซ้ายก็จะมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเราก็นะครับจะมาทำการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขปัญหาแล้วนั้นนะครับเสียงก็จะเงียบไปเหมือนอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่นะครับการที่เราแก้ไขปัญหานั้นนะครับผมได้ทำการแก้ไขปัญหาอยู่ตรงจุดไหนอยู่ตรงส่วนไหนของตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับอันดับแรก นะครับผมก็ได้ทำการถอดชุด ห้องสายพานออกมาทำการตรวจเช็คเฟืองสตาร์ทนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเท่าที่ฟังเสียงนะครับเป็นเสียงดังมาจากชุดเฟืองสตาร์ทนะครับพอเฟืองสตาร์ทดังปั๊บนะครับ พอเฟืองสตาร์ทมันดังนะครับเวลาเรากดคันสตาร์ทนิดนึงเอ๊ะทำไมมันเงียบนะครับก็เลยสงสัยตรงจุดนี้แหละนะครับในขณะที่เราทำการถอดนะครับในขณะที่เราทำการถอดห้องสายพานออกมาทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือนี่แหละจุดตายจุดอ่อนของรถตระกูลคลิกสคุปปี้นะครับก็คือซีลข้อเหวี่ยงมักจะรั่วนะครับซีลข้อเหวี่ยงมักจะรั่วโดยเฉพาะการรั่วจากขอบนอกนะครับถ้าเป็น ซีลยางของเทียมนะครับเกรดท้องตลาดบางยี่ห้อนะครับขอบนอกเขาจะหดตัวนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อนะครับซิลนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อซิลเพลาข้อเหวี่ยง ด้านซ้ายตรงนี้มาใส่นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆทำการทากาวบริเวณขอบนอกของซิลด้วยนะครับถ้าเราไม่ทำการ ทากาวนะครับเวลาใช้งานนานไปซิลโดนความร้อนซิลหดตัวนะครับก็จะทำให้นะครับเกิดรอยรั่วบริเวณขอบนอกของซิลนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับเขามีสปริงรัดอยู่นะครับมันจะไม่ค่อยจะรั่วตรงนั้นสักเท่าไหร่ นะครับนี่นะครับเราถอดออกมาทำการตรวจเช็คแบบนี้ก็สภาพเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับถ้าหากเราไม่ทำการแก้ไขนะครับ อาการซิลรั่วนะครับหรือว่าซิลเพลาข้อเหวี่ยงรั่วนี้นะครับจะทำให้น้ำมันที่ไหลออกมานะครับกระเด็นไปโดนสายพานนะครับอย่าลืมว่าสายพานของเราเป็นยางนะครับบางทีสายพานอาจจะลื่นนะครับอันนี้ก็พื้นฐานเลยนะครับแต่ถ้าปล่อยนานไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็คือสายพานจะมีอาการบวมล่อนนะครับเพื่อนๆนะครับในเคสนี้นะครับไหนๆเราก็ได้ทำการถอด ชุดสายพานออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเปลี่ยน สายพานเปลี่ยนเม็ดตุ้มเปลี่ยนซิลล้างทำความสะอาดอัดจระบีชุดชามสไลด์หลังหรือว่าชุด torque cam ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับในห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอันนี้ ก็เป็นขั้นตอนของการถอดนะครับออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนสายพานนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เดี๋ยวจะชี้เป้าให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสาเหตุที่รถเอียงข้างซ้ายแล้วนะครับ มีเสียงดังนะครับมีเสียงดังนะครับน่าจะดังมาจากชุด เฟืองสตาร์ทเท้านะครับ มันมีเสียงดังออกมาจากฝั่งทางด้านซ้ายในห้องสายพานนี่แหละนะครับมันจะไปจบที่ตรงไหนเราจะทำการแก้ไขตรงไหนถึงจะจบงานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวบอกนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมทำการถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับเราก็ไปทำการซื้อซิลมาเปลี่ยนด้วยทั้งซิลเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ซิลเฟืองท้ายนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพานด้วยเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายไปเลยนะครับในเคสนี้นะครับเพื่อนๆไหนๆก็ได้ถอดแล้วนะครับเพราะว่า ลูกค้าก็แจ้งมาว่า ยังไม่ได้เคยเปลี่ยนสายพานสักทีนะครับ ลูกค้าแจ้งให้เปลี่ยนก็จัดให้ลูกค้าเลยนะครับเพื่อนๆเอานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการแก้ไขกันนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเฟืองสตาร์ทนะครับมันจะแยกกันอยู่นะครับ ถ้าหากเราไม่กดคันสตาร์ทลงไปนะครับ แต่ทีนี้นะครับเท่าที่ฟังเสียงนะครับ ผมว่าเสียงมันดังมาจากชุดนี้นะครับ หรือว่าชุดเฟืองสตาร์ทตรงนี้นะครับนี่ไอเคียวไอตัวเฟืองสตาร์ทที่เป็นเขี้ยวๆตรงนี้นะครับ มันวิ่งไปเบียดกันกับเฟืองสตาร์ทที่ยึดติดกันกับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ทีนี้นะครับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมานะครับ สาเหตุที่มันเกิดขึ้นมาเกิดมาจากนะครับ ชุดเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่นะครับ ที่รูปมือชี้ไว้นะครับ ชุดเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ตรงนี้นะครับ เกิดอาการบูชหลวมนะครับเพื่อนๆบูชหลวมครับพี่น้องนะครับ ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนบูชหรือว่าตัดสังกะสีตัดอลูมิเนียม ตัดกระป๋องกาแฟ รองเข้าไปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าหากงบน้อยเด้อแต่จริงๆแล้วผมอยากให้เปลี่ยนบูชทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่นะครับได้ทำการเปลี่ยนบูชไปแก้ไขบูชไปโดยการตัดสังกะสีตัดอะไรรองลงไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนสปริงด้วยสปริงมันอาจจะล้านะครับ สปริงดึงกลับไม่สุดก็เลยทำให้เกิดอาการเฟืองสตาร์ทนะครับ ถอยหลังกลับมาไม่สุดได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นนะครับคลิปหลังจากที่ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แก้ไขไปแล้วก็โอเคอยู่นะครับ เงียบลงนะครับ เงียบแล้วนะครับ หายแล้วนะครับ อันนี้อาจจะไม่ละเอียดนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายทำตอนถอดบูชกันสตาร์ทออกมาทำการแก้ไขนะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอแค่บอกอาการนะครับเพื่อนๆ